ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อีกทั้ง เป็นการ สร้างความสัมพันธ์ อันดีระหว่างผู้ปกครองชุมชนครูผู้ดูแลเด็ก และเทศบาล ขอให้การ จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านเหลื่อม จงประสบสุข ความสำเร็จและดำเนินการไปด้วย
ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน แต่บอกมากไปกลัวมันไม่ดีให้งาม ก็เลยเก็บทอง ผมใจของผมแล้วก็ดูใจมือ ผมจึงมาเพ้อเบอร์โทรของเธอ อยากบอกจังเลยถึงว่าไม่รีบโทรหา เบอร์เธอเปลี่ยนจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ เอากลับไปเก็บรักษา ใจคนดูหากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีช่วยไว้ รักแรกของฉันไม่รู้มีดีเท่าไร เอาใจแลกใจยังนี้ไว้ก่อนยังดี เบอร์ เตือนจะได้ยินเสียงรอ
ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับสีเขียวสีเขียวสีเขียวน้องโซดานำมาแล้วตามมาด้วยสีเหลืองน้องสตางค์น้องสตางค์ ลำดับที่หนึ่งสีเขียว ลำดับที่สองสีเหลืองแล้วนะครับนำโดยสีอะไรสีอะไรสีแดงน้องดีมน้องดีมตามมาด้วยสีน้ำเงินสีเขียวจะแซงหน้าสีน้ำเงินได้หรือไม่แซงได้นะครับเป็นสี เอามาแล้วนะครับปล่อยตัวมาแล้วนำโดยสีแดงน้องฮอตตามมาด้วยสีเหลืองจะติดตามทันหรือไม่อาจจะแซงทางโค้งเลยอ้าวไปล่ะไปล่ะไปล่ะ กล้องวงจรปิดนะครับ มาแล้วนะครับปล่อยตัวมาแล้วสีแดงสีแดงเช่นเดิมสีแดงจะโดนแซงได้หรือไม่สีเขียวจะแซงสีน้ำเงินสีเหลืองยังเดินอยู่อ้าวใจเย็นใจเย็นครับเส้นใจ วิ่งวิ่งวิ่งสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองนำนะครับสีเหลืองนำสีเขียวตามมาด้วยใครจะแซงเอาสีเหลืองนำมาแล้วสีเขียวตามมาสีแดงสีน้ำเงินใครจะเข้าใจอันดับแรกโอ้โหนำขาดปิดเลยครับสีเหลืองตามมาด้วยสีเขียวและสี นี้ล่ะ สีเหลืองสีแดงคู่ขี้ทั้งภาคสนามและภาคการเมืองตอนนี้สีแดงสีเหลืองเอาวัดมาแล้วสีเหลืองสีแดงจะแซงได้หรือไม่สีเหลืองสีแดงสีเหลืองสีแดงเข้าเส้นชัยอันดับแรกนะครับ สีแดงอันดับหนึ่งตามมาด้วยสีเหลือง สีเขียวสีน้ำเงินเพิ่งคิดได้ว่าได้วิ่งปิดท้ายมาเข้าเส้นชัยอันดับเกือบอันดับสุดท้าย อ้าวสีเหลืองจะแซงคืนได้หรือไม่แซงคืนได้แล้วอ้าวใครจะเข้าเส้นชัยใครจะเข้าเส้นชัย สีเหลื องส้มคือเหลืองน้ำเงินแดง เป็นเหลืองนะครับ กลับมาแล้วครับวิ่งต่อสีน้ำเงินสีน้ำเงินแซงมาแล้วสีเหลืองวิ่งกลับคืนสีแดงวิ่งกลับคืนมาเนี่ยสีน้ำเงินสีน้ำเงิน โอ้ ดังคำทำนายของท่านสทมงคลว่าเล่นสีน้ำเงินสีน้ำเงินเขาอีนี่ว่ะ สีน้ำเงินอันดับหนึ่งสีอะไร ไม่มีเสื้อ สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงสีเขียวจะแซงสีน้ำเงินได้หรือไม่สีเขียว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 เข้าเส้นชัยไป เขียวน้ำเงินแดงนะครับ เขียวน้ำเงินแดงนะครับปิดท้ายด้วยสีเหลืองกำลัง มาเข้าเส้นชัยซ้ำในลูกโป่งแล้วก็ได้ ชมพูไม่ใช่รอสีเขียวสีแดงสีแดงอย่ามองไปสีน้ำเงินสิลูกมองไปสีแดงมองไปสีแดงเอาวิ่ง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 ยัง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 แลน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  สีแดงสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองจะแซงสีเหลืองจะแซงจะแซงได้หรือไม่ได้บ่ บ่ได้ครับบ่ได้ เหมือนเดิมนะครับอันดับที่ เลย สีแดงวิ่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 งสีเหลืองวิ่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 ง สีน้ำเงินวิ่ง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 สีเหลืองก็เดิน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 นะครับสีเหลืองสีเหลืองแซงอันดับหนึ่งเลยสีเหลือง สีเหลืองสีน้ำเงิน อย่ารอกันลูกอย่ารอกัน เหลืองน้ำเงินเขียวแดง เหลืองสีแดงสีแดงอีกแล้วสีแดงวิ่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 งสีเหลืองก็วิ่ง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 สีเขียวก็วิ่ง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 สีน้ำเงินเดินเดินเดินแล้วก็หยุดเดิน นะครับอย่าวิ่งลูกวิ่ง สีแดง สีเขียวแซงสีเหลืองไปแล้วสีเขียวจะแซงสีแดงหรือไม่เอาได้ไหมเนี่ยใครเอา เขียวแดงเหลืองน้ำเงิน เขียว ระวังรอบเด้อระวังรอบเด้อใจเย็นใจเย็นใส่กางเกงใส่กางเกงนะครับใส่กางเกงใส่กางเกงให้หลานใส่ให้หลานใส่เองเด้อไม่ใช่เขียนเด้อ หลานใส่แล้วโอ้โหสีแดงสีน้ำเงินมีให้เขียนโอ้นี่ตัวมีให้เขียนได้แน่ครับคนน้อยเพื่อนก็ได้ ครับเพื่อหลานเพื่อหลานใส่เสื้อใส่เสื้อ สีอะไรห้องไห้วันเนี่ย ใส่กางเกงไม่ได้ละห้องไห้แล้วมันสีแดงสีแดงวิ่งวิ่งไม่ใช่เขียนตัวเล็กแต่ใจใหญ่ เอาเลยเอาเลยตายตาย สีเขียวห้องไห้ละ สีแดงอันดับหนึ่ง สีแดงน้องเต้นะครับสีน้ำเงิน อันดับสองสีอันดับสามแข่งขัน สีเหลือง โอ้ยตาย แม่ใส่เสื้อให้ลูกก็ได้ลูกห้องให้นะครับเป็นกิจวัตรที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับเพื่อที่จะนำบุตรหลานมา โอ้ตายตายโอ้ยเอาช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยไม่เป็นไรครับค่อยๆค่อยๆเอาใส่กางเกงใส่กางเกง นะครับรุ่น ใส่เสื้อใส่เสื้อ ระวังระวังระวังครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นๆนะครับโอ้ยกางเกงยังว่าคืนฮอตเอวเลย กางเกงยังอยู่หัวเข่าอยู่เนี่ยใส่กางเกงแต่งตัวให้เรียบร้อยสีเขียวสีเขียว สีแดงสีแดงจะแซงสีแดงจะแซงได้บ่ล่ะ เขียวแดงและน้ำเงิน เขียว แดง น้ำเงินปิดท้ายด้วยสีเหลืองขาพัด มาได้เอาสัญญาณผู้ปกครองระวังล้มระวังล้มใส่กางเกงใส่กางเกงให้ถูกใส่กางเกงให้ถูกนะครับใส่กางเกงเอาตายยกขาก็มาขึ้นเอาสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงินนั่งสีเขียวสีเขียวตามสีเหลืองสีเหลืองตามสีแดงใส่กางเกงได้ขาเดียวอยู่เลย ไม่ใช่ หมอลำทำพิษหมอลำทำพิษแล้วสีอะไรเอ่ยสีน้ำเงิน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 เข้าเส้นชัยไปแล้ว สีน้ำเงินอันดับหนึ่งสี เหลือง สีเหลืองอันดับสองสีเขียวอันดับสามตามมาด้วยสีแดง เราเงาแต่หมอลำแต่เมื่อคืนเราไม่ยังดิดเนี่ย นะครับสีแดงปิดท้าย ออกมาแล้วนะครับสีเขียวสีแดงสีเขียวสีเขียวสีแดง ใส่เสื้อใส่เสื้อให้เขียนแขนด้วยสีแดงสีแดงสีแดงโอ้ตายโอ้ตายเอาสามารถได้สีเหลืองสี ออกไป10 เมตร50คนที่สอง จะเป็นจุด mark ไว้นะครับ mark เป็นจุดไว้ จำได้เด้อผู้ใดย้อนขวดสีใดสีใดอ่ะ สีใดฮอดใสฮอดใสหลงได้ป่ะเนี่ย
เจ้าแดงเด้อ
ขวดกับสีเดียวกันป่ะดิ อาจจะไปสีเหลืองน้องมะพร้าว
สีเหลืองเองเด้อ
โอ้ไก่ก็สีแดงอยู่ป่ะเนี่ยน้อยหนึ่ง ไก่ออกไปเรื่อยๆต่อไปสีเขียวน้องพายุ โอ้ยเบอร์ฮอดสีแดงซ้ำ ตอนนี้สีเหลืองกำลังนำอยู่นะครับ สีเหลืองสีแดงและสีเขียว สีน้ำเงินจะได้หรือไม่โอ้ยสุดท้ายจอย นะครับคนแรกน้องโตโน่ สีแดง โอ้ ไก่อยู่น้อยหนึ่ง สีแดงต่อไปตามมาด้วยสีเหลือง สีเหลืองนะครับจะขว้างชนะสีเหลือง จะขว้างชนะสีแดงได้หรือไม่ โยนไปบอดสีแดง สีแดงนำนะครับต่อมาสีเหลือง สีเขียวจะชนะสีแดงและสีเหลืองได้หรือไม่ ตอนนี้ผู้ชมล้นหลามนะครับล้นออกมานอกสนามผู้บรรยายมองไม่เห็น โยนมา ไกลบ่เบิ่งสงเหลียวไปคือสีไกลกว่าสีแดงบ่ฮอดสีแดงซ้ำ สีน้ำเงิน น้องโมย่า ตัวเล็กที่สุดในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โมย่าโมย่าเยอะโอ้ แรงเหลือกำลัง อีหลีอีเหรียญมาหนึ่งเนี่ย โอ้อีเหรียญให้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม น้องโมย่า ได้บ่ล่ะโอ้ยบัดเอาอีหลีพอได้จ้อย สี ใกล้ๆน้องลูกปัดนะครับ ได้จุดแล้ว ต่อไปน้องฟ้าใสนะครับน้องฟ้าใสจากสีเหลือง
อีหลาแห้งๆเลยล่ะ
สีเหลือง คว้างออกมาแล้ว อ้าวตกใส่ละ
ยัง
ยังไม่ได้ นึกว่าคว้างมาแล้วยังนะครับยังไม่ได้คว้าง คว้างมาหรือยัง
โอ้
โอ้ยกำลังใช้ท่าฟรีสไตล์อยู่ ว้าย เปลี่ยนตัวน้องฟ้าใสเป็นน้ำแข็ง
เออ
เอียงล่ะ
เป็นยังดอก
คือเห็นกิ่งมาป่ะเนี่ย
ตกแล้ว
โยนหรือยังครับหรือว่าทดสอบ
โยนแล้ว
โยนแล้ว ตอนนี้สีแดงยังนำอยู่ไกลเติบ
มาแห้งๆล่ะโดนัทโยนมาให้คุณครูแกล้งมาให้คุณครู
สีเขียว สีเขียวโอ้ยสีเขียวยังแพ้สีเหลืองอยู่ อ้าวสีน้ำเงินสีน้ำเงินจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่คนสุดท้าย อย่าให้แพ้สีเขียวเด้อสีน้ำเงินก็ได้
พี่การ์ตูนโยนมาให้คุณครู
ฮึดใหญ
การ์ตูนโยนมาคุณครู
่
ได้ที่
ลำดับที่หนึ่งสีแดง การแข่งขันนะครับการแข่งขันเตะบอลจะเข้าประตูหรือไม่เอาเข้าไปแล้วหนึ่งประตู ถ้าเข้าเสมอกันเราจะเตะไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้โตโน่ได้แล้วหนึ่งประตู สีเหลืองน้องนิว น้องนิวจะเตะเข้าหรือไม่ถ้าเข้าแล้วก็ได้อีกหนึ่งประตู น้องนิวเตะไป ออกข้างประตูอ้าวน้องนิวหมดสิทธิ์ชิงประตูเหลือน้องเวียสีเขียว สีเขียวสีเขียวสีเขียว ฉลับข้างไปครับโอ้โหผู้รักษาประตูมองไม่เห็นฉลับออกข้างไปไม่เข้า ปิดท้ายน้องต้านะครับน้องต้า น้องต้าเตะ โอ้ย ถูกปลายเท้า ลำดับที่หนึ่งน้องโตโน่ ลำดับที่หนึ่งสีแดง และทีนี้ที่สองที่สามเป็นจังไหน ชิงอยู่แบบเนี้ย ชิงไหมหรือว่าที่สองเท่ากันหมดเลย ชิงที่สอง ที่หนึ่งน้องโตโน่นอนพักผ่อนได้ได้ที่หนึ่งแล้วน้องโตโน่ เหลือที่สีเหลืองก่อน สีเหลืองเข้ามาบ้านเนี่ยออกข้างประตูไปน้องนิวว้าย นะครับต่อไปสีเขียว สีเขียวจะเตะเข้าหรือไม่ถ้าเตะสีเหลือง เข้าบันเนี่ยเข้าบันเนี่ย บันนี้เข่าผู้นึงเข่าอีกบัดสองบันเนี่ย พวกเจ้าก็จะได้เถอประตูออกอีกบันเนี่ย สี เขียว สีน้ำเงิน เข้าบ่ ปรบมือนี่คือว่าเข่าล่ะ ตอนนี้สีเหลืองยังนำอยู่ เมื่อกี้สีอะไรเตะครับ น้ำเงินต่อไปสีเขียว สีเขียวอ้าวเป็นลำดับที่สองเป็นสีเหลือง เข่าที่ อ้าว คือเข่าวะ ชิงที่สองกัน เข้าไปแล้วได้ที่หนึ่งแน่นอนถ้าเข้า ตามมาด้วยน้องแก้มสีเหลือง น้องแก้มครับน้องแก้ม เข้าอีกแล้วเนาะ เข้าไหมครับไม่เข้า ตอนนี้ เป็นน้องลูกปลานะครับนำอยู่ ต่อไปน้องเนยสีเขียว อ้าวมีผู้รักษาประตูเอาไหมผู้รักษาประตูเอ้ยก็ได้ย่านบอลเข้าประตูผู้รักษาประตูเก็บบอลไว้ได้ ถือว่าเข้านะครับถือว่าเข้าเมื่อสักครู่นี้ เข้านะครับเข้าอ้าวชิงที่หนึ่งระหว่างน้องลูกปลากับน้องเนย โอ้ยผู้รักษาประตูก็ได้ ไปเจ้าของเตะกับเขา <laughs> สี เข้าไหมครับไม่เข้าเมื่อกี้สีอะไรเอ่ย สีแดงต่อไปสีเขียว สีเขียวน้องเนยเตะเข้าได้ที่หนึ่ง แต่เข้าได้โอ้ยว่าเข้า เอาไหม อีกหนึ่งรอบนะครับชิงที่หนึ่งอยู่ ชิงที่หนึ่ง สีแดงเตะบอกเข่าเอ้าสีเขียวเตะให้เข้า ถ้าเตะไม่เข้าเป่ายิงฉุบ สีเขียวเตะให้เข้านะครับ สีเขียวเตะเข้าแน่นอนเข้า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  สีเขียวที่หนึ่งสีแดงที่สองชิงที่สามบัดเนี่ย ระหว่างสีเหลืองดึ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 งเข้าไหม เข้าไหมครับผู้ตัดสิน เอาเข้าสีเข้าหมดทุกคน สีน้ำเงิน นะครับถ้าสีน้ำเงินเตะเข้าอีกเราจะขยับประตูออกอีก สีน้ำเงินเตะ โอ้ เข้าว่า เข้าข้างประตูไปไม่เข้าอ้าวขยับประตูออก อ้าวได้ที่สามไปบัดนี้ถ้าบ่เข้าอ่ะ สีอะไรเตะครับเมื่อสักครู่ สีเหลือง สีเหลืองนะครับต่อไปสีเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดิ อย่าไปจับ
บอกเข่า สรุปสีแดงเตะได้ยัง เตะแล้วไม่เข้าสักคน อ้าว ขยับประตูออกเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เข้าหรือไม่เข้าหรือไม่เข้าหรือไม่ เอ้ยเกียบเขา อ้าว ตอนนี้เรากำลังชิงที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้สีแดงกอดที่สามรอไว้
เฮ้ยเฮ้ยฮอตมาฮอตวะ
เอ้ยอีกแล้วเนาะอันนี้สีอะไรดิ
เหลือง
สีเขียวเตะให้อ้าวเตรียมไม้สั้นไม้ยาวเลยนะครับเตรียมไม้สั้นไม้ยาวเลย
แรงๆเลยพี่แขกแรงๆ
เฮ้ยเข่าด้วยเข่าด้วยแดงเข่าด้วยแดงแดงเข่าด้วยแดง
ไม่เข้าจับไม้สั้นไม้ยาวครับจับไม้สั้นไม้ยาว
ไม่เข้าครับ
สีแดงใช่ไหมครับเตะคนแรก
ทะเล ทะเล
ทดสอบเราทดสอบทดสอบสนาม
ไปเลย อ่ะที่หนึ่งไปแล้ว
ที่หนึ่งสีเขียว
โอ
อาจจะ
้
สีเขียวเตะเข้าไปแล้ว
เฮ้ยเข้ามา อ้าวชิงที่หนึ่ง
สีน้ำเงินสีเขียวชิงที่หนึ่ง
โอ้ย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 บัวขา
สีเขียว น้ำเงิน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 ได้ที่หนึ่ง สีเขียวได้ที่สอง ชิงที่สามครับที่เนี่ย
เฮ้ยเข้าวะเข้าวะ
เข้าหรือไม่ เข้าอ้าว สีอะไรเอ่ยเตะเมื่อกี้ สีเหลือง สีเหลืองที่สามสีแดงที่สี่ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ ได้หรือไม่ ไม่ได้สักพินนะครับศูนย์ต่อไปสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อย่าเฝ้าใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ โยน เอ้ยเอาสรุปว่าสีเหลืองที่หนึ่งสีแดงที่สองสีเหลืองชิงที่สามมาเนี่ย สีเขียวกับสีน้ำเงิน โยนยังมาสักครู่นี่ ยังชิงที่สาม หมดแล้วมั้ง ได้เท่าไรครับ สรุปว่าสีน้ำเงินได้ที่สามสีเขียวได้ที่สี่ต่อไปเป็นตัวแทนของผู้หญิง สีแดง สามสีเหลือง สีเหลืองครับ กี่แล้วลูก ได้เท่าไร สามได้สามเท่ากัน ต่อไปสีเขียว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โยนแรงๆลูกโยนแรงๆ โยนแรงๆ โยนครับเลย ได้ศูนย์ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินได้ที่หนึ่ง ครับเหรียญทองมูลค่า 3,000 บาท <laughs> อย่าเพิ่งลงนะลูกนะรอถ่ายรูปก่อนลูก เหรียญเงินและเหรียญทองแดง นะครับถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป นะครับยืนก่อนนะครับ
หันมาหันมา หันมาลูกหันมาเร็ว
เหลืออีกหนึ่งชุดนะครับท่านประธานอย่าเพิ่งกลับนะครับ หญิงนะครับต่อไปหญิง รับรางวัลเหรียญทอง นะครับต่อไปเหรียญเงิน นะครับต่อไปเป็นการมอบการแข่งขันนะครับวิ่ง30 เมตรหญิงนะครับรุ่นเล็ก นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านที่ปรึกษานะครับท่านเฉลิมศักดิ์เทศนอกเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ ที่หนึ่งนะครับน้องกัปตันที่สองน้องพอสที่สามน้องณัฐพล
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับได้ไหม
บอกลาสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องพรเดี๋ยวบังกล้อง ได้บังกล้อง แล้วอีกรุ่นหญิง ลงมา สีเหลืองน้องมะพร้าวน้องนิ้วน้องกายน้องสตังค์
นะครับขอขอบพระคุณท่านที่ปรึกษาเฉลิมศักดิ์เทศนอกนะครับ มอบรางวัลนะครับถ่ายรูปร่วมกัน รางวัลต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านเลขาล้านเทศนอกนะครับ มอบเลยครับสีเหลืองได้เหรียญทอง
สวัสดีครับ
สีเหลืองนะครับทุกคนได้เหรียญทอง เหรียญเงินนั้นเป็นสีเขียวนะครับ
เดี๋ยวจะเพิ่มไปตัง เดี๋ยวอีก10 เหรียญ
สีเขียวนะครับเหรียญเงินเหรียญเงินจะเป็นสีเขียว เหรียญทองแดงจะเป็นสีแดงนะครับน้องเตน้องลูกปัดน้องพอดน้องดรีม
เนี่ยนี่ สวัสดีครับ
ท่าน เลขาอย่าเพิ่งท่านที่ปรึกษาท่านเลขานะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ เราอีกชุดหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เหรียญทองนะครับเหรียญทองเหรียญทองแดง นะครับพี่เลี้ยงประชาสัมพันธ์พี่เลี้ยงขยับออกหน่อยเดี๋ยวทางครูศูนย์ทางเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเพิ่นจะจัดการเองนะครับ พี่เลี้ยง
เลยเคียงถอยออกเลย
อ่านมอบรางถ่ายรูปก่อน พี่เลี้ยงทั้งหลาย นะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เราจะจัดการให้
ยิ้มยิ้มบังกล้องลูกบังกล้องยิ้ม